กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่าขบวนการนินจาคาคุเรนเจอร์ตอนที่เก้าซึ่งตอนนั้นก็มีชื่อตอนว่าปีศาจบ้าโทรทัศน์ตัดภาพมาที่การแสดงละครซึ่งจิรยานั้นก็ติดละครนี้มากๆถึงกระทั่งทำตามเลยพร้อมกับพูดคำตามหนังที่ว่าฉันเป็นตัวแทนจากสวรรค์มาจัดการคนชั่วฉันจะมาเมื่อประชาชนเดือดร้อนและในตอนนี้ก็เป็นเรื่องของผีตัวหนึ่งที่ชอบดูทีวีตัดภาพมาที่คนคนนี้ที่โดนเจ้าของที่ด่าหนวกหูว้ายตัดภาพมาที่ข่าวที่มาถ่ายร้านอาหารชิมอาหารไปเอ้าปรบมือและมีคนเดินมาพร้อมกับพูดตามหนังแล้วก็อาละวาดคืออยากออกกล้องนั่นแหละจิรยักษ์เลยมาห้ามไม่ฟังก็โดนไปถ่ายดีรอไรก็ได้ออกทีวีทั้งสามก็เห็นตัดมาที่ข่าวพยากรณ์อากาศโผล่มาอยากออกกองถ่ายทั้งสองก็ตามมาอยากจะลองดีเหรอเปลี่ยนร่าง เข้าไปบวกนักข่าวกลุ่มนี้ก็ยังตามอยู่และปีศาจตัวนี้มีชื่อว่าโดโรตาโบทั้งสองก็แปลงร่างตามตามตามมาคุยปาระเบิดขี้โคลนไปทำให้คนแตกตื่นและก็มีคนตกบันไดจิรยักษ์เลยไปดูอภัยให้ไม่ได้ฟันไปหนีไปก่อนแล้วคนคนนี้ก็มารักษาตัวที่โรงพยาบาลเพื่อเขานั้นจะได้ออกรายการเพื่อไปยังเมืองนอกและก็มีคนมาถ่ายรายการยอมไม่ได้เว้ยเจ้าของบ้านก็มาคุยหนวกหูเว้ยมาข้างบนกลายร่างอาละวาดไปเลยปาระเบิดขี้โคลนรัวๆทำลายเมืองทั้งสี่ก็มาดีไปซึ่งทั้งสี่เพิ่งรู้ว่าจิรยักษ์หายไปซันไดยูก็โผล่มาเพราะตอนนี้จิรยักษ์นั้นออกทีวีอยู่และทั้งสองก็ตอบคำถามสุดท้ายได้แจ็คพอตแตกแต่ว่าปีศาจโดโรตาโบก็โผล่มานักข่าวก็ตามมาจิรยักษ์เลยเสนอตัวต่อตัวขับรถมาไปดูสนามประลองจิรยักษ์ก็พูดว่าฉันเป็นตัวแทนจากสวรรค์มาจัดการคนชั่วฉันจะมาเมื่อประชาชนเดือดร้อนปีศาจโดโรตาโบก็บอกไปว่าเมื่อประชาชนเดือดร้อนโปรดเรียกปีศาจโดโรตาโบสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านครั้งที่หนึ่งจิรยักษ์ชนะต่อไปแข่งเทนโดฟันอย่างดุเดือดเลือดพล่านจิรยักษ์ก็ชนะต่อไปก็มวยต่อยกันอย่างเมามันจิรยักษ์ก็เป็นฝ่ายชนะคนไม่ไหวแล้วขยายร่างทั้งห้าก็แปลงร่างทำพีนินจาไปเลยขณะขยายร่างเขายังถ่ายรายการกันเลยล่ะครับประกอบร่างกันฟันปีศาจโดโรตาโบไปตายซึ่งตอนนี้จิรยานั้นก็ติดมวยปล้ำแล้วก็ทำตามก็สำหรับการเล่าอาบาเรนเจอร์ผมขอหยุดไปก่อนเพราะว่าเหนื่อยแล้วก็จะลงใหม่ในสัปดาห์หน้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็มาได้เลยก็ไปดูกันเก่งเก่งเก่ง